สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Tantawan Tarot กันอีกแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้จะมาทำ Pick a Deck อีกแล้วนะคะ ให้ทุกคนได้ร่วมสนุกเหมือนเช่นเคยนะสำหรับวันนี้นะคะจะมาทำในหัวข้อที่ว่า คนรักเก่าของคุณนะคะ เขาอยากกลับมาหาคุณหรือไม่นะคะสำหรับใครนะคะที่มีความรักครั้งเก่า มีอดีตครั้งเก่านะคะ มีการรอนะคะ มีการแบบ แอบคิดถึงเบาๆนะคะ ปัจจุบันคุณอาจจะมีคนอื่นแล้วแหละ แต่คุณอาจจะแค่อยากรู้สึกว่า เอ๊ะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงนะคะ เขามีคิดถึงคุณบ้างไหม แล้วก็ยังมีอยากจะกลับมาหาคุณบ้างไหม แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราลองมาร่วมสนุกขำๆกันนะคะ หรือใครจะจริงจังได้ไหม ได้นิดนึงเนาะ เพราะว่าจริงๆมันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าอาจไม่ตรงเลยนะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวก็กดอ่านรายละเอียดใต้คลิปแล้วก็นัดจองเวลาได้เลยนะคะ วันนี้สามตัวเลขเช่นเคยค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียว ตัวเลือกที่สองสีม่วง แล้วก็ตัวเลือกสุดท้ายสีส้มนะคะ จะเลือกเป็นรูปภาพหรือว่าสีไพ่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆที่ถูกชะตาเลยนะคะหนึ่ง สอง และสามนะคะ หวังว่าทุกคนจะเลือกกองไพ่ได้แล้วนะ วันนี้เราขอเลือก สีส้มกองที่สามนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวเลือกที่หนึ่งกันก่อนเลยค่ะว่า คน รักเก่าของคุณนะคะ เขาอยากกลับมาหาคุณหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอเก็บไพ่ใบอื่นไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Tantawan Tarot ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจเดิมๆนะคะ ที่คอยมาฟังให้กำลังใจสม่ำเสมอเลยนะคะ แล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย คอมเมนต์ให้ด้วย ขอบคุณมากๆนะคะ ใครคอมเมนต์ก็เช่นเคยค่ะ ขอให้รวย ขอให้รวยนะคะ มาดูพลังงานของคุณณตอนนี้กันนะคะ ว่าเพื่อนๆกองที่หนึ่งพลังงานของคุณณตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง The World สามดาบนะคะ เก้าเหรียญ สองดาบ แล้วก็สิบถ้วยนะคะ พลังงานนะคะของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะ เรามองว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะ คุณ ค่อนข้างสับสนนะคะ ในเรื่องของ การไปไปมาๆของคนในครอบครัวหรือของคนรักนะคะ หรือ อาจจะเป็นคนในอดีตของคุณนะคะ ที่เคยรักกันหรือเคยห่างหายกันไปนะคะ มันเหมือนมีการแยกย้ายหรือว่าการอยู่ห่างไกลกันนะคะ จนคุณรู้สึกว่าการไปไปมาๆครั้งนี้คุณไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้คุณ ยังมีคนรักอยู่หรือเปล่า หรือว่าคุณกลายเป็นคนโสดไปแล้วนะคะ เหมือน มันไม่ได้เจอกันนานมากแล้วว่าจนคุณเริ่มรู้สึกสงสัยว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะไปทางไหนแล้วคุณจะเอายังไงกับมันนะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ สัมผัสได้ว่ามันเป็นความรู้สึกที่คุณหนักอกหนักใจนะคะ มีความทุกข์ใจแล้วก็มีความเสียใจในนั้นนะคะ แล้วก็บางช่วงบางเวลาคุณก็หลงลืมไปเลยว่าคุณเคยมีคู่เคยมีครอบครัวเหมือนเป็นการมีความสุขจนชินกับการอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ พลังงานเพื่อนๆกองที่หนึ่งค่ะยังไม่ถึงไหนเลยอะว่าตั้งใจจะอ่านหลายคลิปนะคะ วันนี้แค่พูดมาไม่กี่ประโยคก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วหายใจไม่ออกแล้วไม่รู้เป็นไรนะคะทุกคนหรือเราจะติดโควิดเข้าไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนรักเก่าของคุณนะคะเขาอยากกลับมาหาคุณหรือเปล่านะคะ คนรักเก่าของคุณนะคะเขาอยากกลับมาหาคุณไหมคะ Queen of Wands สี่เหรียญ Devil Lover สี่ถ้วยนะคะ เรามองว่าเร็วๆนี้ยังไม่มีการเดินทางกลับมาหาคุณนะคะ เหมือนเขากำลังยึดติดกับอะไรบางอย่าง ลุ่มหลงในเรื่องของอาจจะเป็นคนใหม่ คนรักใหม่นะคะ หรือว่าอะไรที่มันทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่สามารถจะทิ้งไปไหนได้ ห่างไม่ได้นะคะ เหมือนเขาต้องเฝ้านะคะ อาจจะเป็นเฝ้าคนที่เขาพบใหม่ติดอกติดใจนะคะ แล้วก็มีความสับสนในบางเวลาระหว่างรักกับหลงนะคะ เขาอาจจะกำลังลังเลอยู่ว่าตอนนี้ที่เขาเป็นอยู่เขารักหรือเขาหลงนะคะ และความมั่นคงในเรื่องของความรักที่แท้จริงมันคืออะไรนะคะ เขารู้สึกอยากใช้เวลานะคะ ตรงนั้นให้มันนานกว่านี้นะคะ แล้วก็กำลังคิดทบทวนอยู่นะคะว่าถ้าเขาจะกลับมาหาคุณเนี่ย การกลับมาในครั้งนี้มันเกิดจากอะไร การที่เขาอยากจะมีคุณในชีวิตจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่อารมณ์ของการคิดถึง หรือเป็นอารมณ์ของการยึดติดในบางครั้งว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีกันแล้วเรามีความสุข แต่กำลังที่แน่ๆค่ะ เขากำลังคิดอยู่ว่ามันคือความรักหรือความหลงนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ เรามองว่ามันยังจะไม่มีการกลับมาหาคุณในเร็วๆนี้นะ เหมือนเขากำลังพิจารณาแล้วก็ทบทวนอยู่ว่าสิ่งที่เขาต้องการจริงๆคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราขอมาดูหน่อยนะคะว่าแล้วมันจะมีการ action อะไรต่อไปหรือเปล่านะคะ เขาจะ action อะไรต่อไปไหมคะ Tower Knight of Pentacles The Moon The Fool เจ็ดเหรียญนะคะ การ action ของเขานะคะ เรา มองว่ามันจะไม่มีการ action ในการกลับมาหาคุณนะคะ มันจะเป็นการ action ในส่วนของการอยู่คนเดียวของเขา การเงียบๆนะคะ การอยู่ในจุดที่เขาทบทวนนะคะ ต้องการใช้เวลานะคะ ต้องการท่องเที่ยวเดินทางเพื่อผจญภัยในโลกกว้าง บางครั้งนะคะ เขากำลังศึกษาเรียนรู้ว่าสิ่งที่เขามีที่เขาเป็นที่เขาทำอยู่อะค่ะ มันใช่ตัวตนของเขาไหม มันเป็นสิ่งที่เขาอยากมีอยากเป็นอยากได้จริงๆไหมนะคะ แล้วก็เหมือน Tower จะมาบอกว่า คือเขาจะขอเวลาสักระยะหนึ่งนะคะ ในการที่จะเรียนรู้ในความสัมพันธ์ แล้วก็เรียนรู้ในความเป็นตัวตนของเขานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะคิดมันอีกทีนะคะ ว่าเขาจะเอายังไงกันแน่กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจากไพ่นะคะ ให้เพื่อนๆกองนี้หน่อยค่ะว่าคุณจะต้องทำอย่างไร เขาอยากออกก็ให้เขาออกนะคะ King of Wands นะคะ ควรทำอย่างไร สี่ ไพ่เต็มไหมอะมองไม่เห็น อ่า สี่ดาบนะคะ สี่ ทุไม้เท้า สาม ไม้เท้านะคะ ห้าดาบนะคะ เรามองว่าคำแนะนำจากไพ่นะคะ เหมือนไพ่จะบอกว่าคนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าคือการที่คุณและเขานะคะ จะมีโอกาสได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะคะ เรามองว่ามันเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะคะ มันจะต้องมีการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะคะ มันจะต้องผ่านปัญหาต่างๆอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ผ่านเจอเรื่องร้ายๆจนเขารู้สึกว่ามันจะไม่มีใคร ดูแลเขาได้ดีเท่าคุณ หรือไม่มีใครห่วงใยได้ดีเท่าคุณนะคะ เขาถึงจะอยากกลับมาหาคุณนะคะ เรามองว่าแบบนี้ แล้วก็ เหมือนไพ่อยากจะแนะนำว่าให้คุณนะคะ พยายาม นิ่งเฉย แล้วก็พยายามที่จะแบบอย่าคิดมาก อย่าเครียดวิตกกังวลนะคะ อย่าเอาเรื่องอะไรที่มันเป็นทุกข์ใจเข้ามาในตัวคุณเองนะคะ เพราะว่า ในความรู้สึกอะเรามองว่าคุณและเขานะคะ มีความแบบ คล้ายกันเหมาะสมกันนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ในอนาคต เพราะฉะนั้นก็จงรออย่างมีสตินะคะ แล้วก็จงดำเนินชีวิตไปในทุกๆวันให้ดีที่สุดนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะคะ ก็ขอใจช่วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ อืมวันนี้เรารู้สึกว่าพลังงานเรา น้อยมากนะคะ แทบจะคุยไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปต่อกองที่ สองนะคะ สีม่วงนะคะ ใครที่เลือกกองนี้บ้างนะคะ ขอเสียงหน่อยนะจ๊ะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้กับช่อง Tantawan Tarot แล้วก็ขอบคุณคนเดิมนะคะ ที่มาฟังเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย อ่านทุกอันเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดูพลังงานนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ อ๋อลืมไปนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถกดอ่านรายละเอียดแล้วก็ทัก inbox มาจองคิวจองเวลาได้เลยนะคะ เป็นพี่อ้อยพี่ฉอดได้ดีมากเลยนะ ให้คำปรึกษาได้ดีนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง The World อีกแล้ว The Hierophant ว้าวว้าวว้าวสองถ้วย แปดเหรียญ นะคะ แล้วก็ Queen of Wands นะคะ พลังงานของเพื่อนกองนี้นะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้ in love เบาๆนะคะ มีความสุขนะคะ แฮปปี้นะคะ ในชีวิต อของชีวิตคู่นะคะ หรือว่าการอยู่ร่วมกันระหว่างคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงานหรือคนรักนะคะ มองว่าคุณและเขานะคะเป็นคู่ที่สมน้ำสมเนื้อกันนะคะ เป็นคนที่มีศีลเสมอกันนะคะ แล้วก็มีการออยู่ร่วมกันมาอย่างยาวนานแล้ว เหมือนมีการใช้ชีวิตมาด้วยกันสักระยะหนึ่ง มีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็มีการหลงหลักปักฐานที่จะเพิ่มความมั่นคงในชีวิตคู่ให้มากขึ้นนะคะ อาจจะมีทำธุรกิจร่วมกันนะคะ หุ้นส่วนกันหรือว่าจดทะเบียนสมรสกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะ มีวิพิธีมงคลเกิดขึ้นก็เป็นได้นะคะ เพื่อนๆกอง ที่หนึ่งนะคะ พลังงานดีมาก อืม เป็นคู่ที่พร้อมจะคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนกันนะคะ ให้คำปรึกษากันได้อย่างดี โลกทั้งใบนะคะ มีฉันและเธอนะคะ เป็นโลกที่แบบหมุนไปแล้วก็มีเราสองคนอยู่ในนั้น โห happy ending มาก กองนี้นะคะ <laughs> พลังงานเพื่อนๆกองนี้ งั้นเดี๋ยวมาถามกันดีกว่าค่ะว่าคนรักเก่าของคุณนะคะ เขาอยากกลับมาหาคุณบ้างไหม สำหรับคนที่ไม่ happy แล้วก็มีการรอคอยอยู่เนาะ ส่วนใครที่ happy อยู่แล้วก็ ผ่านไปนะคะ อืม Hermit The Empress สี่ดาบ King of Wands Knight of Pentacles นะคะ เรารู้สึกว่า เขานะคะมีความคิดถึงคุณนะคะ แต่ถามว่าเขาจะกลับมาหาคุณไหม เร็วๆนี้ เรามองว่ายังนะคะ ยังไม่กลับนะคะ แต่ว่าอาจจะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามาบ้างนะคะ ในเรื่องของการ สาม ถามสารทุกข์สุขดิบนะคะ ทักทายมาเหมือนแบบเออเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมนะคะ แต่ปฏิกิริยาหรือ action หรือการเข้าหานะคะ การกระทำอะไรของเขามันยังไม่ไม่ได้ชัดเจนถึงขนาดว่าจะกลับมาของง้อขอคืนดีหรืออะไรนะคะ แต่ในใจลึกๆลึกๆของเขานะคะ ก็สัมผัสได้นะคะ ว่าคุณคือคนคนหนึ่งที่เป็นคนดีในชีวิตเขาเลยนะคะ แล้วก็คุณค่อนข้างเพียบพร้อมแล้วก็ช่วยเหลือเขาได้นะคะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ เขายังนิ่งใส่คุณนะคะ แล้วก็ยังสงบใส่คุณนะคะ ยังยังไม่พร้อมที่จะกลับมาขอโทษ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะ move กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ ยังค่ะ เขายังไม่แสดง ปฏิกิริยาตรงนั้นนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูต่อค่ะว่าแล้วเขาจะ action อะไรไหมคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ เขาจะมีการ action อะไรต่อไปไหมคะสำหรับคนคนนี้ Emperor สามถ้วย ออกมาเยอะแบบนี้เราจะสับใหม่นะคะ The Moon Page of Cups สามดาบนะคะ เขาจะ action อะไรไหมนะคะ เรามองว่าเขาจะมีการ action ในส่วนของการ ทำตัวเองให้ดีขึ้น พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ เหมือนเขา รู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดีมากๆ เพียบพร้อมมากๆ และเขาอ่ะ อยู่ต่ำกว่าคุณนะคะ เขาอยู่สูงกว่าเขา คุณอยู่สูงกว่าเขา เขามีความกังวลวิตกนะคะ ในเรื่องของความไม่เท่าเทียมกันนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยที่ถอยห่างออกมาเหมือนเขาจะมาเรียนรู้นะคะ มาสร้างตนเอง มาสร้างประสบการณ์นะคะ แล้วก็มาทำให้ตัวเขาเองนะคะ มีการพัฒนามากขึ้น เรียนรู้มากขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวเขาเองนะคะ พร้อมที่จะไปอยู่จุดที่ควรคู่กับคุณ พร้อมที่จะเคียงข้างกับคุณนะคะ เหมือนตอนนี้เขามา หาประสบการณ์นะคะ ในการที่จะทำอะไรนะคะ ให้มันถูกใจคุณมากขึ้นนะคะ อาจจะแบบสปชนะคะ เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตนะคะ เหมือนทำให้ตัวเองมีการพัฒนาที่ดีขึ้นในด้านต่างๆนะคะ ทั้งหน้าที่การงานการเงินในเรื่องของหัวใจด้วยนะคะ เขา เขาจะ action ในการที่พัฒนาตัวเองนะคะ แล้วเรามองว่าถ้าเขาทำสำเร็จแล้วนะคะ เขาถึงจะย้อนกลับไปหาคุณนะ คนคนนี้ถึงอาจจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาขอดูคำแนะนำจากไพ่นะคะ ให้เพื่อนๆกองที่สองหน่อยค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ กับเพื่อนๆกองที่สองกองนี้นะคะ ห้าเหรียญนะคะ เก้าถ้วย สี่เหรียญ เอา หกถ้วย Tower อือหือ เหมือนไพ่อยากจะบอกว่าเขานะคะไม่กล้าที่จะกลับไปหาคุณ เพราะว่าเขากลัวว่าเขาจะดึงคุณลงมาลำบากไปด้วยกันนะคะ มันเหมือนตอนที่คุณอยู่จุดของคุณเนี่ย คุณ happy ending ดีมากอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาก็มีความวิตกกังวลหนักมากว่าถ้าไปหาคุณแล้วดึงคุณกลับมาเนี่ย คุณจะต้องมากับเขาแน่ๆ เพราะเขาสัมผัสได้ว่าคุณรักเขานะคะ แต่ว่าการที่คุณมาอยู่กับเขาเนี่ย คุณจะต้องกระเบียดกระเสียนนะคะ ใช้เงินอย่างประหยัดนะคะ แล้วก็อยู่แบบอดๆอยากๆอะค่ะ พูดได้นะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าความรักครั้งนี้เขาไม่อยากเป็นอะไรที่ต้องเห็นแก่ตัวนะคะ เขาก็เลยนะคะ อยากให้คุณมีความสุขในจุดของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนไพ่อยากจะแนะนำว่า เขาคือคนคนหนึ่งที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักคุณจริงๆนะคะ เขาไม่อยากให้คุณมาเดือดร้อนไปกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้นะคะ คุณงอนเขา คุณโกรธเขา คุณเกลียดเขานะคะ ก็อยากจะบอกว่า อย่าไปรู้สึกแบบนั้นกับเขาเลยนะคะ ให้อภัยกับเขาเถอะค่ะ เพราะว่าเขาก็มีเหตุผลในส่วนของเขาที่เขาทำลงไป ไม่ใช่ไม่รักนะคะ เขารักคุณนะคะ แต่ว่า อืม ขอเวลาเขานิดนึงนะคะ ให้เขาได้ ได้พยายามเพื่อคุณสักนิดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณจะได้รู้เองว่าเขาจะกลับมาหาคุณหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้สำหรับเพื่อนๆกองที่สองด้วยนะคะ ก็ เอากำลังใจไปก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไพ่ก่อน อืม แล้วก็มาดูตัวเลือกสุดท้ายกันเลยนะคะ แม่หมอเลือกกองนี้นะจ๊ะ สีส้ม สีส้ม อม ลูกกวาด <laughs> สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Tantawan Tarot นะคะ แล้วก็ขอบคุณกำลังใจคนเดิมนะคะ ที่มาคอยฟังอย่างสม่ำเสมอนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย เป็นกำลังใจได้ดีมากๆนะคะ อยากให้ทำคลิปหัวข้ออะไรบอกไปได้นะ บางทีนึกไม่ออกเลย อย่างวันนี้ก็นึกนานมากนะคะ ว่าจะทำหัวข้ออะไรดี ยิ่งหลังๆลงคลิปทุกวันนี้ยิ่งแบบนึกไม่ค่อยออกเลยอะค่ะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตดูพลังงานเพื่อนๆกองที่สามหน่อยนะคะ ใครที่สนใจดูไพ่ส่วนตัวนะคะ กดอ่านรายละเอียดใต้คลิปนะ แล้วก็ทัก inbox มาได้เลยนะคะ จองคิวล่วงหน้านะจ๊ะ สี่ไม้ สี่ สี่ดาบ อืม สามเหรียญ Devil Magician จะอ่านว่ายังไงเนี่ย นึกไม่ออกเลยค่ะทุกคน The Moon The Moon The Moon อืม มองว่าพลังงานของเพื่อนๆกองเนี้ย คือช่วงนี้นะคะ ขี้เกียจบอกเลย <laughs> ขี้เกียจไม่อยากทำอะไร ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองมีงานจะต้องทำอะไร และก็รู้นะคะว่าตัวเองนะคะ มีสารพัดอย่างที่จะต้องทำอะ แต่เหมือนแบบโดนครอบงำด้วยความหวาดกลัว ความวิตกกังวล ความขี้เกียจนะคะ แล้วก็ความรุ่มหลง คุณมีความรุ่มหลงในตัวเองด้วยนะว่าคุณเป็นคนเก่ง คนฉลาด แล้วก็ทำอะไรก็ต้องสำเร็จแหละ แต่เหมือนแบบ คือคิดว่าถ้าทำอ่ะมันต้องสำเร็จ แต่ตอนนี้คือไม่ทำไง คุณรู้สึกว่าคุณมีความขี้เกียจครอบงำอย่างสูงมากนะคะ ตอนนี้ ถ้าไม่ใช่ความขี้เกียจก็อาจจะเป็นในเรื่องของ อืม เขาเรียกไงอะมารนะคะ มีมารมาผจญนะคะ ก็คือไม่อยากทำอะไร อยากอยู่เฉยๆ แต่อยากได้เงินนะคะ แล้วก็มีความคิดมากในเรื่องของ อนาคตนะคะ มีความอยากรู้อยากเห็นอยากรู้โชคชะตาอนาคตอะไรประมาณนี้เนาะ อยากมีความอยากรู้ประมาณนี้นะคะว่า โลกวันข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะ เราก็จะต้องปรับตัวไปทางไหนอะไรเงี้ย ออกแนวแบบบางคนพึ่งไสยศาสตร์ก็มีนะ เหมือนแบบอยากรู้อยากเห็นในเรื่องของไสยศาสตร์มากจนเกินไป เฮ้ย เราเลือกกองนี้เหรอ พลังงานเราอะไรกันนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคนรักเก่าของคุณนะคะ เขาอยากกลับมาหาคุณบ้างไหมคะ มาดูกัน คนรักเก่าของคุณนะคะ อยากกลับมาหาคุณบ้างไหมนะคะ ขอดูนิดนึงค่ะ สองไม้เท้า เจ็ดถ้วย สี่เหรียญ Page of Cups ถามว่าเขาอยากมาหาคุณบ้างไหม อยากกลับมาไหมนะคะ เราก็มองว่าไม่อีกเช่นเคยนะคะ เรามองว่า เขารู้สึกว่าคุณและเขาอ่ะมันห่างกันมากไปแล้วนะคะ ห่างกันแบบอาจจะเลิกลากันไปนานแล้ว หนึ่งปี สองปี สามปี หรืออะไรอย่างเงี้ย จนเขารู้สึกว่ามันเกิดเรื่องราวต่างๆมากมายจนเหมือนแบบ ไม่รู้ว่าจะกลับไปตรงไหน จะกลับไปจุดไหนนะคะ มันผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะไปหมดนะคะ จนเขารู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ยเขา ไม่จำเป็นต้องมีคุณแล้วในชีวิต เขาสามารถอยู่คนเดียวได้นะคะ แต่ว่าในบางครั้งบางเวลามันก็อาจจะมีแวบๆนะคะ ที่มีความรู้สึกดีๆในครั้งเก่านะคะ ครั้งเก่านะคะ กลับเข้ามาให้หวนคิดถึงนะคะ มี รู้สึก แวบๆอะค่ะ เข้ามาว่าเออเหมือนแบบเราก็เคยมีความรักดีๆกับคนนั้นนะ แล้วก็เออเคยมีคนดีๆอยู่ข้างเรานะคะ แล้วก็มีความรู้สึกแบบ แค่คิดถึงอะอืมแค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจ ประมาณนี้ค่ะ ของ ของ ของพี่ยาลินดาเกิดทันกันไหมนะคะ ก็เขารู้สึกแค่นั้นนะคะ เขายังไม่ได้ต้องการจะกลับมานะคะ เขามีความ รู้สึกว่าเราห่างกันมากจนเกินไปแล้วนะคะ อาจจะต่อไม่ติดแล้วหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะว่ามันจะมีการ action อะไรเกิดขึ้นไหมคะ ระหว่างคุณและเขานะคะ จะมีการ action อะไรเกิดขึ้นไหมคะ Nine of Cups Strength Empress สามดาว <laughs> ห้าถ้วย การ action นะคะ เรามองว่ามันเหมือนเขาแอบมาดูคุณเลยอะ หรือว่ามีโอกาสได้เจอกันแบบโดยบังเอิญหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ปรากฏว่า เขารู้สึก ถึง ความ เคยอยู่ด้วยกัน หรือว่าความสุขที่มีให้กันนะคะ แล้วก็เขามี ใจที่รู้สึกว่าเออ คุณดูดีขึ้นนะคะ คุณสวยขึ้น คุณหล่อขึ้น คุณเก่งขึ้น คุณเพียบพร้อมขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนเขาเนี่ยรู้สึกเสียใจนะคะ แล้วก็รู้สึกเสียดายนะคะว่า คุณและเขาไม่ควรที่จะต้องห่างกัน หรือไม่ควรจะต้องเลิกกันนะคะ เมื่อการมาเจอกันในครั้งนี้ มาเจอกันในวันนี้ มันบ่งบอกว่าคุณนะคะเป็นคนที่เพียบพร้อม เพอร์เฟกต์ แล้วก็เป็นอะไรที่มันเหมือนเป็นคนที่เขาต้องการในในในความคิดนะคะ ว่าเขาอยากได้คนแบบนี้ แต่ว่ามันน่าเสียดายคือคุณและเขานะคะ มันจบกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีทางที่จะกลับมาอยู่ใน เส้นทางรักของกันและกันแล้วนะคะ เพราะว่ามันแยกย้ายกันไปจนหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น การ action ของเขาก็ ไม่มีอะไรนะคะ ได้แต่รู้สึกเสียดายแล้วก็เสียใจกับเรื่องราวของคุณและเขานะคะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจากไพ่ให้เพื่อนๆกองนี้หน่อยค่ะ คำแนะนำให้เพื่อนๆกองนี้หน่อยค่ะ จะบอกว่าเสียดายที่มาเจอเราตอนนี้ก็เสียใจนะจ๊ะ อินอีกแล้ว อ้ายกระเด็นกระเด็น คำแนะนำจากไพ่นะคะ The Star Tower นะคะ สิบไม้เท้า สี่ไม้เท้า Death คำแนะนำจากไพ่นะคะ เหมือนไพ่จะบอกว่าการที่คุณนะคะจะเป็นคนที่โดดเด่นในสังคมนะคะ มันไม่จำเป็นนะคะที่คุณจะต้องทำงานหนักอย่างเดียวนะคะ มันเหมือนอยากจะบอกว่าคุณสามารถมีชีวิตมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ แล้วก็วางแผนทุกๆอย่างนะคะ ให้มันดำเนินไปตาม ตามเส้นทางของชีวิตอะไม่จำเป็นจะต้องหักโหมจนเกินไป ทำงานหนักจนเกินไป หรือเครียดจนเกินไป เพื่อที่จะทำให้ตัวเองโดดเด่นขึ้นมา หรือ ถีบตัวเองเพื่อที่จะอยู่เหนือคนอื่นนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายนะคะ อยู่แบบพอดีนะคะ มันก็จะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขนะคะ แต่ว่าการทำงานที่หนักเกินไป หักโหมเกินไป มันอาจจะทำให้คุณเจ็บป่วยหรือมีปัญหาในด้านสุขภาพก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจงอย่าเหนื่อยแล้วก็หักโหมจนเกินไปนะคะ แล้วก็ใส่ใจในตัวเองให้มากขึ้น รักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ก็จบแล้วนะคะ ทั้งสามกองก็เป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาฟังแล้วก็ เดี๋ยวมาฟังคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีอะไรดีๆมาฝาก สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ